หน่อย
ออกมาก่อน
ออกมาคุยกันก่อน
คุยหน่อยดิ
ผมไม่คุยเฮ้ย
เร็ว
เอ้ย
ออกมาคุยกันดีๆมึงออกมาดิออกมาดิ
มา ออกมา ยังออกมาอีก
อะไรพี่เอ้ย
ออกมา
อะไรอะไรครับ
อะไรอะไรแล้วมึงถ่ายทำไม
พี่อะไร
สายสืบ
ผมต้องถ่ายไว้ที่ผมป้องกันตัว
สายสืบ
เออ
แล้วผมเข้าห้องน้ำอยู่ดีๆพี่มาอะไร
ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ
อะไร
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ผมไม่รู้มันวางอยู่แล้ว
มาอีกแล้วเขาไปอยู่ได้ไง
วางแล้วเข้าไปอยู่ได้ไงแล้วเมื่อกี้มันเขาออกมาจากห้องนี้
เออ
ผมเพิ่งเข้าไปผมยังไม่ทันปิดประตูเลยพี่ก็เห็นแล้วพี่ผลักเข้ามาก่อนน่ะผมจะไปวางตอนไหน
ไม่เห็นกูไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรประตูมันปิดอยู่แล้วแล้วมึงก็เนี่ยกูก็เคาะเรียกมึงก็ไม่ออก
เปล่าใครเนี่ยมึงชื่ออะไรเนี่ย
ไม่มีพี่
ชื่ออะไร
มึงไม่พกบัตรเหรอ
ฮะ
คนยังไงเนี่ย
ไม่พกบาทมันไม่ใช่ของผมไง
ไม่ใช่อะไรนี่อะไรเนี่ย
แล้วพี่ไปเอาของคนอื่นมาได้ไงไปท้อเอาไปคืนเขาเถอะ
อะไรเฮ้ย
อะไรเฮ้ย
ของกลางอย่ามาจับดิ
จับมั่วซั่วมึงเนี่ย
เออ
แล้วพี่พวกพี่เป็นใครเนี่ย
เป็นตำรวจแล้วมึงอะ
ตำรวจอะไรอยู่แล้วพี่มาทำอะไรป่านนี้
แล้วเนี่ยไปเอาของใครมาไปเอาของใครมา
ฮะ ผมไม่ได้ไปเอาของใครพี่ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
ฮะ มึงค้ายาหรือเปล่ามึงนัดแนะกับใครมาเอาอะไรข้างนั้นเป็นเปล่า
พี่ผมเดินเข้ามาเนี่ยผมยังไม่ทันปิดประตูเลยอยู่ดีพี่ผลักเข้ามามันจะเป็นของผมได้ไงพวก
อ่ะ
แต่กระเป๋ามันอยู่ข้างในไงแล้ว
พี่มั่วแล้วกระเป๋า
กระเป๋ามันอยู่
มึงจะไป
มันอยู่ข้างใน
ข้างใน
มันได้
อยู่แล้ว
ของอยู่ข้างใน
ไง
ผมยังไม่ทันหันไปเจอเลยพวกพี่ก็เข้ามาแล้วเนี่ย
หลักฐานเนี่ย อ่ะเดี๋ยวกูเอาไปเช็คนะเอาไปเช็ค
พวกพี่อะไร
เออ
นะ
เอาไปพี่เอาไปเลยตามสบาย
แล้วเนี่ยเลิกถ่ายได้แล้วไปเลิกถ่ายได้แล้วไป
ทำไมผมต้องป้องกันตัวครับผมป้องกันตัวครับอะไรพี่อย่ามาชี้หน้าผมนะผมป้องกันตัวนะ
น้องอย่าถ่ายนะครับอย่าไม่ได้นะไม่มีสิทธิ์นะ ไม่มีสิทธิ์ อย่าป้องกัน
ถ้าเห็นลงโซเชียลนะ
เออ
อย่าให้เห็นลงโซเชียลนะ
ทำไมครับ ทำไมครับ
ฟ้องหมิ่นพรบคอมนะ
เออ
เออ
ผมไม่รู้อ่ะคือผมก็ต้องป้องกันตัวของผมอ่ะอยู่ดีพี่เป็นใครก็ไม่รู้อยู่มาผลักประตูอ่ะ
อ่ะก็เนี่ยของกลางเนี่ยของกลางของ
แล้วมันจะมาจับผมมาของกลางอะไรครับ
เออของกลางมันอยู่ตรงเนี้ย
ใครอ่ะ บอกไม่ใช่ของเรา
ก็ไปคุย
มันอยู่ตอนหน้ากูเนี่ย
แล้วออกมาจากของเราเนี่ย
สอนอไหมล่ะครับ ผมไปได้นะ
จะเสียเวลาทำไม
เสียเวลาทำไมใช่
เสียเวลาอะไร
เอางี้แล้วกัน
เออ
ถ้าไปสอนอน้องก็ต้องขึ้นศาลทำนู่นทำนี่เสียค่าประกันตัวอีก
ใช่
เอางี้นะ จบตรงนี้ไหม
ไม่จบครับไม่ใช่ของผมครับผมไม่จบผมไม่จ่ายครับ
พี่ขอ 5,000 พี่ขอ 5,000จบตรงนี้เลย
เนี่ย5,000 เนี่ยพวกพี่จบเลย
แล้วผมถ่ายไว้หมดนะพี่
เอาน้องทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
อย่ามาหัวหมออย่างนี้นะ
เออ
มันไม่ใช่ของผมผมไม่จ่าย
น้องพูดอย่างนี้อ่ะไม่ใช่อะไรเนี่ยก็ของเราก็เห็นอยู่เนี่ยว่ามันออกมาจากห้องน้ำที่เรามีอ่ะ
หลักฐานผมมีประตูผมยังไม่ทันปิดเลยหลักฐานผมมี
สายสืบพี่ก็แจ้งมาอย่างนี้อ่ะ
เออเขาตรวจเนี่ยตรงเนี้ย
ผมไม่รู้ครับไม่ของผมพี่จะไปดูกล้องตั้งแต่ไล่หน้าปั๊มมาเลยก็ได้ไม่ใช่ของผมครับ
ไม่รู้ได้ไงไม่รู้เราต้องรับผิดชอบแล้วละอ้างอย่างนี้ใครก็อ้าง
ตรวจตลอดเขาเจอ
ผมไม่รู้
ได้เออ
ตลอดตรงเนี้ยเขาเจอตลอดตรงเนี้ยน้องอย่า
ครับพี่ ผมไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
ไม่ได้ไปดีกว่าไป
มาเขาตรวจตลอดเอออย่าไปยุ่งเลย
อะไรของพวกมึงวะเนี่ย โอ้โหไอ้สัสใครเนี่ย แม่งแต่ตัวดูแม่งไว้นะเนี่ย มิจฉาชีพ ก็คือผมไม่ได้ขโมยนะผมบอกไว้ก่อนนะผมวางไว้ที่เดิมด้วย